สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ dada นะคะ แต่ไม่ใช่ตอนช่วงเข้าครัวเนาะวันนี้ dada ก็จะออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนสาวเนาะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแต่งตัวแล้ว แต่ทำไมในกล้องมันเป็นสีขาวไม่รู้ตามจริง dada เป็นแบบทาให้มันเป็นสีแทนๆเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่มันต้องตัวดำดำดำปกติก็เป็นคนดำอยู่แล้วนะคะ โอเคเนาะเพื่อนๆเดี๋ยว dada มาดูกันเลยว่าบรรยากาศคืนนี้จะไปบาร์เกย์กันเนาะไปแบบเดี๋ยว dada เอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไงเขาก็มีโชว์แต่ว่า โชว์บ้านเราเลิศสุดเนาะโอเคค่ะ มาดูว่าที่นิวซีแลนด์เขาเที่ยวกันยังไง เดี๋ยว dada pan กล้องให้ดูเนาะเดี๋ยว dada ขอตัวออกนอกห้องก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเจอกันนะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆก็ dada ก็ได้มาถึงแล้วนะคะที่ บาร์ที่ dada บอกเนาะชื่อ Family Bar ที่ออกแลนด์เคโรดเนาะมันก็เป็นบาร์บาเกย์กรุบกริบกรุบกริบน่ารักนี่เป็นบรรยากาศเห็นไหมพวกเขาก็แต่งยงแต่งหญิงกันบางคนก็ส่วนมากเขาก็จะไม่ใช่เป็นแบบหัวโปกแต่งหญิงแล้วก็มันเป็นคืนฮาโลวีนเนาะไม่ใช่คืนหลังฮาโลวีน1วันเนาะคือวันอาทิตย์เนาะแต่เขาก็ยังมีปาร์ตี้ควันหลงของฮาโลวีนอยู่ก็แต่งเป็นผีเป็นอะไรบ้างมันกล้องมันก็ไม่ค่อยชัดเนาะแล้วก็นี่ก็ผีนะคะเนี่ย <laughs> ผี dada ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เป็นบรรยากาศของ พวกเกย์พวกผู้ชายบ้างผสมผสานกันเลสเบี้ยนเนาะอยู่หน้าบาร์เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการโชว์ของคนข้างในเขาว่าเขามีโชว์เป็นยังไงเนาะว่าโชว์บ้านเขาจะเป๊ะหรือเปล่านี่ก็แต่งเป็นคุณหมอเห็นไหมล่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะว่าอะไรยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆแล้วมาเจอกันใหม่นะคะกับ dada ค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกไลค์นะคะบ๊ายบายค่ะ